ผมก็ไม่ขัดท่าน แต่ถ้าถามว่าผมจะไปขับเคลื่อนด้วยท่านไหมก็ผมก็คงไม่ไป เพราะว่าผมก็อยู่ขั้นใน
ครับ
คือในการสร้าง วัดวารามผมก็คือได้ร่วมกับครูบาอาจารย์หลายท่านในการสร้างแต่คงไม่ต้องไปเอ่ยหรอกว่าวัดไหนสถานไหนก็คือสร้างได้ร่วม
ครับ
ได้ร่วมสร้างหลายที่คือวัดตั้งแต่ที่เป็นผืนดินเลยเนี่ยยังไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยจนเป็นอาคารสถานที่มาเนี่ยก็สร้างไม่คือถ้าวัดถ้าวัดที่สร้างเสร็จแล้วใหญ่ๆโตๆเนี่ยผมไม่เข้าผมไม่ค่อยเข้า
ครับ ครับ
ผมจะไม่ค่อยเข้าจากส่วนมากจะเข้าไปวัดที่เพิ่งจะเริ่มสร้างหรือหรือหรือสร้างใหม่ๆเนี่ยจะจะ
ครับ อ๋อจะไปไปไปวัดที่ยังขาดแคลนอยู่วัดกำลังสร้างแล้วผมก็งงนะไอ้ส่วนตัวนะผมงง
ได้
อ่าสร้างมาอะไรเยอะแยะวัดเก่านี้มิก็ไม่ก็มีอยู่ทำไมไปพากันสร้างอะไรเยอะแยะมากมายแก่กรไอ้สายสร้างเนี่ยสร้างมาทำของอะไรเหรอประชาชนก็ถามนะเปลืองเงินเขาบอก
คือ เอ่อคือ คืองี้พระพระท่านปฏิบัติแล้วท่านก็อยากสร้างบารมี
เออ
เข้าใจว่าบารมีนะบารมี
สร้างบารมีคือสร้างวัดเหรอ
สร้างบารมีนี่คืออะไรบารมีให้เกิดขึ้นในพุทธศาสนาบารมีสิบทัศ
เออ
ทานบารมีศีลบารมีวิริยะขันติไงคนเราเนี่ยถ้าถ้าไม่มีวิริยะบารมีไม่มีความอดทนขันติบารมีเนี่ยหรือไม่มีปัญญาบารมีการดึงศรัทธาในการที่จะนำพาคนเข้าสู่การปฏิบัติในการสร้างทานศีลภาวนาวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยถามว่าจะสร้างวัดได้ไหมนั่งสอนอย่างเดียวอะไรพวกนี้ถามว่าอย่างอย่างเช่นคนที่เรียนปริญญาเก้าแล้วสึกออกมาแต่งตัวเป็นกระเทยเนี่ยเคยสร้างวัดวารามอะไรให้เกิดขึ้นไหม
อ๋อ มาใครใครใครนะพี่นะ
พูดให้ฟังเฉยๆว่า
ปเรียนเก้าแต่งตัวเป็นกระเทยเหรออันนั้นมันเพศสภาพเขาก็ชอบของเขาเขาไม่ได้เอาเขาก็ชอบของเขานะเขาก็ไม่ได้เอาปากพี่ไปเขาไม่ได้เอาอย่างอื่นพี่ไปทำนะก็ส่วนตัวเขานะอันนั้นน่ะ
มันก็นั่นแหละก็เปรียบเทียบให้ฟังว่าเขาเขาเคยสร้างไหมเขาเคยสร้างแบบนั้นไหมหรือหรือแม้แต่
อ๋อเขาไม่เคยสร้าง
เอาหรือแม้แต่อาจารย์เบียร์ขอพาดพิงหน่อยนะแม้แต่อาจารย์เบียร์เนี่ยอาจารย์เบียร์ไม่อยากสร้างก็เรื่องของอาจารย์เบียร์แต่อาจารย์เบียร์เคยสร้างเอาอย่างเช่นวัดท่าซุงเนี่ยสร้างมาแล้วเนี่ยอย่างเช่นวัดอะไรนะวัดร่องขุ่นที่ที่เอ่อ อาจารย์เฉลิมชัยสร้างเนี่ยพอสร้างมาแล้วเป็นเป็นประโยชน์ไหมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไหมคนไปชมไหม วัดเอาเอาอย่างวัด
อาจารย์อาจารย์เบียร์ไม่ใช่ว่าเขาไม่สร้างเขาก็สร้างแต่ว่าเขาบอกเขาแค่บอกว่าสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มันจำเป็นเอาความจำเป็นค่อยสร้างแต่อันไหนที่มันไม่จำเป็นก็ไม่สร้างแนวคิดเขาน่าจะประมาณนี้
ก็ก็ไม่เป็นไรอันนั้นเป็นแนวคิดก็ก็ก็เป็นแนวคิดของตัวเองแต่อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดของคนอื่นดิครับ
อ๋ออย่าไปวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดอื่นแต่เขาก็ไม่ได้เจาะนะว่าวัดนั้นห้ามวัดนี้ห้ามเขาไม่ได้ว่านะเขาว่ารวมๆนะ
ยิ่งยิ่งยิ่งรวมแล้วยิ่งหนักเพราะมันหมายถึงทุกวัด
รวมไม่ได้เลยถือว่าหนักเลยหมายถึงทุกวัด
รวม รวมนี่หนักกว่าไงรวมนี่หนักกว่าเพราะมันถือถือทุกวัด เอาอย่าง
<laughs>
อย่างเช่นพระพุทธรูปเนี่ยอย่างเช่นที่อยุธยาในเกาะที่บริเวณเกาะอยุธยารู้ไหมมีกี่วัด
เออ
มีกี่วัดบริเวณ
ไม่รู้เยอะแหละเดินซ้ายเดินขวาก็มีแต่วัดวัดอ่ะ
หกร้อยกว่าวัด หก หกร้อยกว่าวัด
หกร้อยกว่าวัด
ใช่สมัยที่เรียน
มี
สมัยที่เรียนท่องท่องเที่ยวอ่ะสมัยที่เรียนเอ่อภาษาอังกฤษธุรกิจแล้ววิชาท่องเที่ยวอ่ะเคยไปเที่ยวอยุธยาแล้วก็ ก็มีการบรรยายคือวัดในพื้นที่อยุธยาเนี่ยหกร้อยกว่าวัดติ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 ดกันเลย
หกร้อยกว่าวัดมีวัดที่ยังใช้งานอยู่กับวัดที่ไม่ใช้งาน
ใช่ก็คือวัดวัดหน้าพระสุเมรุเนี่ยเป็นฐานทัพที่พม่าเนี่ยใช้เป็นที่ตั้งฐานทัพจึงไม่ถูกเผาวัดนี้สมบูรณ์วัดหน้าพระสุเมรุที่เหลือก็คือถูกเผาหลอมเอาทองไป
อืม
เนี่ยเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไหม
เออวันนั้นทำเดี๋ยวก่อนถามก่อน เอฟ ซี มันถามเยอะทำไมวันนั้นไม่ไม่ขึ้นกับจานเบียร์
ก็ก็คืออย่างนี้วันนั้นเขาไปขึ้นโหนกระแสแล้วก็มีการถกเถียงกับพระครูประหลัดธีระแล้ว แล้วคำถามคำตอบเนี่ยที่อยากรู้อ่ะมันจบแล้วจะไปถามทำไมอีก
หรอ จบจบแล้วเคลียร์หรือว่าจบแล้วเออจบแล้วเราก็จบกับเขาแล้วหรือว่าเฮ้ยไม่ได้นะยังผิดอยู่นะอย่างเงี้ยเราเรามองไงอ่ะ
ก็ตัวนี้เขาไปไปว่ากันเพราะเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะเอาเอาตรงนั้นไปว่ากัน
หรอ
มันก็มีไม่กี่ประเด็นคือตอนนี้มันก็เริ่มมีคนมามาโต้แย้งในประเด็นคำสอนเขาแล้วนะว่าคือการ
อ่าอ่าเข้าใจอันนี้เข้าใจมันต้องมีอยู่แล้วการโต้กันเนี่ยก็ต้องรับฟังกันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วก็ต้องปล่อยให้มีการโต้
มันก็เริ่มมี
บางสิ่งบางอย่างอาจจะพูดผิดบางสิ่งบางอย่างก็รู้ไม่จริงใครบอกว่าใครรู้จริงก็มาโต้มากางดูกันอันเนี้ยผมมองว่ามันเกิดประโยชน์แก่สาธารณชนนะถือว่าดีมากด้วยซ้ำ
เออ ก็ก็ก็นี่แหละก็มันมันก็จะประมาณประมาณแนวนี้แหละที่ของอย่างเรื่องของพระครูประหลัดธีระ
เราเราอยากไปโต้กับเขาไหมล่ะผมจะนัดคิวเพิ่มอีกให้
เอ่อยังยังตอนนี้ยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมีประเด็น
เหรอ เดี๋ยวเขานัดกันมาช่องสิบแปดเดี๋ยววันจันทร์ผมไปช่องสิบแปดผมขอคิวเพิ่มให้อีก
อ๋อไม่ไม่คือไม่ออกไม่ออกไปนั่งในรายการ
รอ
อืมในรายการไม่ออก แบบ เอ้นี่
เออ
เอ้นี่อะไรนะนี่ภาวันบอกว่าอะไรนะรอบหน้าฟันร่วงแน่
เออเราว่าไงอ่ะเขาเขาขู่เราหรือเปล่าพี่หรือเขาเขาจะถอนฟันให้ปวดสักซี่สองซี่ไหมหรือว่าไง
ก็เนี่ยคือคนแบบเนี้ยคือใช่ไหม มันก็มาพูดในลักษณะแบบเนี้ยถามว่า ไอ้ไอ้จริงๆแล้วมัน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 ใช่ไหมล่ะเราก็ต้องดูว่าเออการที่มาพิมพ์แบบเนี้ยคือหนึ่งไม่ได้รู้จักกันสองโอเคเขาอาจจะมีอารมณ์ร่วมนู่นนี่นั่นก็ว่าไปแต่ถามว่าไอ้ลักษณะแบบเนี้ย มันก็
ผมผมผมเคยผมเคยดูข่าวอ่ะที่เขาให้ข่าวว่าพี่ไปนอนโรงแรมแล้วเขาไล่หนีจากโรงแรมอ่ะนะผมเห็นข่าวจริงไหม แล้วก็มันจริงไหมมีคนออกข่าวไหม
ไล่หนีโรงแรม ไม่มีนะ
เหรอมันบอกว่าแก๊งนี้มาไม่ให้นอนมันมันเคยพูดนะมีคนพูดนะพี่
แก๊งนี่มาไม่ให้นอนไม่ไม่มีนะ
เขาบอกว่าเขาไล่ออกเลยเขาไม่ให้พักเลยเขาพูดอ่ะผมไม่ดูมาจากที่ไหนไม่รู้ เห็นนะเคยเห็นข่าวนี้ไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
หรอ
แก๊งนี้มาไม่ให้
แล้วทุกวันนี้เวลาเราไปห้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาความดังก่อนเวลาเราไปห้างไปซื้อของไปเซเว่นเขาจำเราได้ไหม
จำได้จำได้ จำได้เลย
เขาขอถ่ายรูปไหม
เพราะว่าคือมันไม่ใช่มีข่าวเดียวนะที่ว่าออกข่าวมันมันตั้งแต่ปีหก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอถ่ายรูปไหมเอาไปเซเว่นเอา
มันก็มีบ้างก็มีบ้าง
เออ
ก็มีบ้าง ยัง
แล้วทุกวันนี้ไปแล้วมีบริการไหม
อย่างเมื่อวานไปซื้อ
ใช้ชีวิตประจำวันมีบริการไหม
อย่างเมื่อวานไปซื้อมะพร้าวอ่ะก็ร้านมะพร้าวแถวแปดริ้วอ่ะเขาก็ขอถ่ายรูป
เออเออยะสุดนะยังกับดาราอยู่นะอืมก็แสดงว่าจำได้นะ
ก็ จำได้จำได้มันจำได้อยู่ก็คือเป็นก็ไม่ได้ดูตามยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกก็มีแต่เฉพาะเวลาไปออกงานไปอะไรเงี้ยหรือในบริเวณถ้าเราอยู่บ้านอยู่อะไรมันก็มีญาติพี่น้องอยู่อยู่แล้วไงอยู่ในบ้านเราก็ไม่กลัวอยู่แล้ว
อ๋อ
มา
ก็ปลอดภัยอยู่
เข้าเข้ามาก็ก็โดนนะลองดูสิ
ไอ้ยะเข้ามานี่คือพร้อมเลยเหรอ
ก็ตะลึงทะทะลึ่ง
มี มีมี มีมี feel ไปนั่งกินกาแฟแบบร้านธรรมดาเหมือนผมไปกินไปกินร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแบบสองชั่วโมงนั่งไป คนรู้จักเงี้ยมีไหมแบบเนี้ยไปนั่งสบายๆอย่างเงี้ย
ก็มีก็ไปนั่งปกติแต่ว่าคือคือชีวิตประจำวันผมนี่นะมันมันตั้งแต่ก่อนที่จะมีประเด็นเนี้ยคือโดยปกติแล้วเนี่ยคือเราทำงานปกติทำทำงานเสี่ยง เสี่ยงแบบ เสี่ยงปะทะมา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 โดยตลอดอยู่แล้วคือหนึ่ง
รอเสี่ยงตลอดเลยเหรอ
คือใช่ คืองานงานมันเป็นงานปะทะอย่างนี้มา
อืม
มา มานานแล้ว
ผมไม่ค่อยปะทะเลยผมผมผมกลัวมากผมไปว่าความนี่ทุกวันเนี้ยไหว้แม้กระทั่งเหลืออย่างเดียวคือไหว้หมาหน้าศาลแล้วผมไหว้ทุกคนเลยผมไม่มีปัญหากับใครเนาะ
แต่มันเป็นงาน คือคือลูกความ
ทุกวันเนี้ยผมไม่มีความเสี่ยงเลย
คือลูกความที่ที่เป็นทนายให้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เลยนะ เราเป็นทรงไม่ยอม
อืม ฮะ
ทรงไม่เคลียร์ทรงไม่ไกล่เกลี่ย ทรงแตกกันไปข้าง
ฝ่ายตรงข้ามหรือเรา เราหรือฝ่ายตรงข้าม
ฝ่ายเรา ฝ่ายเราเนี่ยส่วนจะลูกความ
ฝ่ายพี่ไม่อุ้ยไม่เจรจาเลยเหรอบู๊อย่างเดียวเหรอ
คือจะไม่ไม่ส่วนใหญ่จะไม่ โดยคือไอเจรจาก็มีสายเจรจาก็มีแต่แต่ที่เจอเนี่ยเจอแบบส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยเจรจาคือจะมีแต่ว่า
คือฝ่ายเราอะเราไม่เจรจาเลยบู๊เลย
หักกันเดียว ใช่ส่วนใหญ่ทำคดีจะไม่ค่อยเจรจา
คือฝ่ายฝ่ายเราฝ่ายพี่นี่คือทีมพี่ท็อปบู๊เลยเหรอ
ใช่ จะไม่ค่อยเจรจาถ้ามีการถึงศาล
เอออุ้ยทำไมทำไมสายทำไมสายผมนี่อุ้ยแม่กระแทกกราบนะคุยอย่างเดียวด่าลูกความด้วยนะผมนี่ด่าลูกความด้วยยอมเหอะยอมได้ยอมยอมยอมอย่างเดียวเลยยอมเกือบหมดเลยคดีผมอ่ะแป๊บเดียวเสร็จแป๊บเดียวเสร็จเลยไม่สืบด้วยนะคดีผมอ่ะ
ไม่ไม่คือ คือคือ มันมันมันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุยแต่ว่าด้วยด้วยคดีอ่ะด้วยคดีที่ทำส่วนใหญ่นะแต่ว่าที่ทำทำมาเนี่ยคือมันอย่างมีคดีที่ดินอยู่ที่ปราจีนเนี่ยคือมันก็ยอมไม่ได้เขาเขาจะมาลุกเอาที่อย่างเงี้ยไอ้ลูกความเราก็ยอมไม่ได้ไอ้ฝ่ายนั้นก็แข็งอ่ะคือต้องไอ้ไอ้ไอ้ฝ่ายนั้นก็เป็นเป็นทหารอ่ะไอ้ฝ่ายเราก็
เออทำไมไม่เจรจาการจ่ายเงินจ่ายทองไปคดีมันมันจบคดีไปบ้างเถอะจ่ายเงินจบกัน ไปซื้อธงซื้อที่กันซื้อความนู่นนี่นั่นไปผมสายนี้นะ แต่นี้ไม่ได้เหรอว่ากันตามคำพิพากษาเหรอ
ได้เลยมันมีคดีหนึ่งที่บุรีรัมย์ฟ้องกัน
เออเว้ย
ฟ้องกันมาเป็นสิบปีแล้วอันนี้คุยกันไม่ได้เลยมีแต่ต้องหักกันไปเลยอะ
เหรอ
คุยไม่ได้คุยไม่ลง
โอ้สายบูนะแบบเนี้ยอุ้ยสายผมไม่ได้เลยคดีมาหาผมปั๊บผมไล่ยอมอย่างเดียวเลยยอมอย่างเดียวเลย
คุยไม่ลง
ชนะบางคดีเรารู้ว่าเราชนะยอมอย่างเดียวเลยอย่างเดียวเหมือนกันกลัวกลัวเขาเสียเงินเยอะ
คือ คือเนี่ยถ้าเราไปบอกว่าถ้าเราไปบอกว่าให้ยอมเนี่ย เขาก็ไม่พอใจเหมือนกันลูกความไม่พอใจหรอกเพราะเขาไม่ยอม
รอเออลูกความไม่พอใจเว้ยแต่ว่าลูกความผมมาหาผมผมด่าคอนะไม่พอใจมึงไปจ้างคนอื่นเลยนะผมไม่เอา
ลูกความไม่ยอม แล้วอย่างพอพอแบบปุ๊บ
เออเนาะทนายแต่ละคนก็สไตล์คนละอย่างกันเนาะ
พอไม่ยอมปั๊บไอ้เราก็สายดันด้วยไงไอ้เราก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ก็ไอเราก็สายบู๊เหมือนกันเลยเจอกันพอดีเลยบวกเลย ไฟเติมกับน้ำมันไปกันเลยทีนี้
อืม เนี่ย
เออมาหาผมไม่ได้นะไฟมากูน้ำสาดอย่างเดียวเลยยอมหมดอย่างเดียวเลยไม่ยอมไปที่อื่นเลยกูไม่เอาอย่างเงี้ยนะ
ก็เหมือนคดีของพ่อครูประหลัดที่ร้านเนี่ยถามว่า ถามว่าแบบเนี้ย เขามาลุกลามแบบเนี้ยจะให้ยอมเหรอ ยอมไม่ได้
ที่จริงมันคุยได้ที่จริงมันเรียกมาคงมาคุยกันเนี่ยผมเห็นเนี่ยคดีลูกหนี้กับเจ้าหนี้ฟ้องกันใหญ่โตเนี่ยผมรู้จักทั้งสองฝ่ายเลยวันนั้นผมก็ไปถ่ายรูปกับลูกหนี้อยู่ทำไมไม่คุยกันวะงง คุยกันป่านนี้จบแล้ว
อืม
งงนี่แหละมันก็ต่างคนต่างใส่ไฟกันไปต่างคนต่างมีเหตุผลน่ะทำไมไม่นั่งเจรจากันจากหนักเป็นเบาปรับตัวใหม่เราอาจจะผิดหรือไม่ผิดก็ยอมยอมไปบ้างนี่เล็กน้อยๆนู่นนั่นกันเดี๋ยวมันก็อยู่กันได้นะสังคมมันต้องการแบบนี้อารมณ์อร่วยเจ้าหักแต่นิติศาสตร์เข้าไปฟันมันอยู่ยากนะสังคมบ้านเมืองเราต้องเอารัฐศาสตร์นะปกครองอ่ะ
เอาเหมือนงี้เหมือนคดีเช่าซื้ออะ ที่ไฟแนนซ์ฟ้องมาสี่แสนหกแสนล้านนึงเนี่ย
เออ
แล้วเราเป็นทนายจำเลย
อันนี้มันยอมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเป็นแผนมาจากข้างบนไงเราเข้าใจกันไง
อันนี้คือไม่เคยยอมสักคดี
มันยอมไม่ได้หรอกอันเนี้ยเพราะว่าถึงว่าเรายอมไปมันก็ข้างบนมันก็ไม่ยอมเพราะว่ามันเป็นแผนธุรกิจเขาอันนี้เราเข้าใจว่าเป็นคดีที่ไม่สามารถยอมความได้เพราะว่าไอ้ข้างบนเนี่ยเราไปขอสองแสนข้างบนไม่ให้แผนธุรกิจมาทนายคนที่รับมอบอำนาจเขาก็โดนคดีเองเขาก็ไม่เอา
ถ้า คือมันเหมือน เหมือนมันเหมือนคดีหนึ่ง
อันนี้พอเข้าใจอยู่นะแต่คดีอื่นน่ะ
มันเหมือนคดีหนึ่งเป็นคดีเงินกู้เนี่ยฟ้องเนี่ยยื่นยื่นฟ้องไปเนี่ยอีกฝ่ายนึงก็ติดต่อให้ทนายติดต่อมาฟ้องสี่ล้านเขาจะเอาสี่ล้านแต่ฝั่งนึงจะมาจ่ายล้านหนึ่งเนี่ยมันก็คุยกันไม่ได้ไง
เออมันก็ไม่ได้สักคนละครึ่งทางได้ไหมไอ้สี่ล้านสี่ล้านกับล้านหนึ่งรวมกันเป็นห้าล้านหารสองเหลือสองล้านห้าอย่างเงี้ยไม่จบเหรอคนละครึ่งทางอย่างเงี้ยเป็นผมผมจับแม่งอีนี่อยากได้สี่ล้านอีนี่อยากจ่ายล้านหนึ่งจับรวมห้าล้านหารสองได้สองล้านห้านี่จบนะ ผมทำแบบนี้นะของผมอ่ะ
อืม
คนละครึ่งทางจบเลย
คือคือถ้าเป็น คือถ้าเป็นคดีแพ่งอะไรพวกนี้มันมันก็คือคือที่พูดให้ฟังเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าไม่ยอมทุกคดีแต่ว่าถ้าเป็นคดีแบบว่าโดยส่วนใหญ่ที่ว่ามีเอาอย่างคดียักยอกที่ว่าเนี่ยมันยอมกันไม่ได้เพราะเขาฟ้องสี่เจ็ดกรรมก็ต้องหักกันไปเลย วัดกันไปเลยไง
เออเรื่องไอ้ อ๋อสี่ล้าน อ๋อเอาคดีสึกอ่าคดีกู้เหรอสี่ล้านน่ะหรือว่ายักยอก
คดีกู้ไม่ไม่มันจะมีคดีอย่างที่บอกว่าสี่เจ็ดกรรมอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ยอมกันไม่ได้มันเคลียร์กันไม่ได้เพราะเพราะอีกฝ่ายเขาจะเอาเงิน
ทนายพัฒน์อ่านยังบ้างเอาเอาว่าไงว่าไงเอา เอฟ ซี จะถามอะไรเอาถามถามเร็วๆเอาถามเอาพิมพ์หนึ่งแล้วก็คำถามมาจะถามให้เอา เออเขาถามว่ารู้ความในรถคืนยังที่สระแก้วเอาเอาตอบก็หน่อย
เอาเอาเงินไปมาจ่ายหนี้สี่หมื่นไม่คิดดอกเอารถไปเลย คือเคสนี้นะ
เหรอ
เคสเนี่ยเอา มากู้เงิน เขาสี่หมื่นไม่ส่งดอกสาม
เขากู้ เขากู้เงินใคร
เขากู้เงินเจ้าหนี้ไง
เขากู้เงินเจ้าหนี้
แต่ผมเนี่ย ได้แต่ผมเนี่ยคือเป็นคนกลาง
ที่เป็นคนกลาง
ได้แล้วผม
แล้วก่อนถามถามก่อนนะแล้วเจ้าหนี้เรียกดอกเบี้ยเกินกฎหมายไหม
ก็ตอนนี้เขาไม่เอาดอกเบี้ยเขาเอาแค่ต้นเงินสี่
ไม่ใช่ผมถามผมถามคำถามแรกก่อนดอกเบี้ยเกินไหมก่อน
ไม่มีหลัก ไม่มีลงดอกเบี้ยในสัญญา
ไม่ไม่ลงดอกเบี้ยอ่าโอเคไม่ลงดอกเบี้ยนะเอาให้สังคมคิดเอาแล้วกันว่าดอกเกินไม่เกินอ่ะสี่หมื่นส่วนดอกเบี้ยไม่รู้ไม่ลงแต่ตอนนี้ไม่เรียกดอกเบี้ยแล้วผมถามต่อไปว่ารถคันนั้นน่ะเป็นของไฟแนนซ์ไหมหรือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแล้ว
เรื่องของไฟแนนซ์ครับ
อ่าเป็นของไฟแนนซ์การที่การที่ประชาชนเนี่ยเอารถของไฟแนนซ์เนี่ยมาจำนำเนี่ย มาจำนำเนี่ยไอประชาชนเนี่ยที่เอารถของไฟแนนซ์เนี่ยมาจำนำเนี่ยผิดยักยอกทรัพย์ไหม
เอาอย่างนี้มันจะมีสองอย่าง
คนที่เอามา เอามาจำก่อน
คือคือมันมีฎีกาอยู่สองแบบถ้าเอารถไปจำนำแล้วคุณไม่ได้มีเจตนาจะไถ่ถอนคืนคุณปล่อยหลุดไปเลยไอ้คนจำนำน่ะมีความผิดฐานยักยอกแต่ถ้าเราไปกู้เงินและมีทรัพย์สินที่เราครอบครองอยู่ อย่างเช่นรถติดไฟแนนซ์นะพูดง่ายๆเลยเราไปกู้เงินแล้วเราเอาไปไปค้ำประกันเงินกู้ แล้วถึงเวลาเราก็เอาเงินไปจ่ายเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะปล่อยให้รถหลุดอันนี้ไม่ผิดฐาน
ปล่อยให้หลุดไปอันนี้คือ
ครับไม่
ไม่ผิดยักยอก
อันนี้ ไม่ผิดยักยอกครับเพราะเราไม่ได้มีเจตนา
อ่าไม่ผิดยักยอก
ครับ
เออแล้วไอ้คนรับจำนำเนี่ยผิดรับของโจรไหม
ก็เมื่อไม่ยักยอกมันก็ไม่รับของโจรเนี่ยครับ
อ่าโอเคอันนี้ตอบประชาชนนะประชาชนสงสัย
เพราะฉะนั้นไอ้
แล้วทีนี้รถรถยังอยู่ไหมอ่ารถยังอยู่ไหม
ก็ยืนยันเลยว่าถ้าเอาเงินจ่ายเขาเนี่ยรถอยู่แน่นอน
เดี๋ยวสัญญาณไม่ดีเลยทีนี้
อ่าก็บอกวันนั้นก็บอกในรายการก็บอกว่าคุณเอาเงินจ่ายเขาซะแล้วผมรับรองให้เลยว่าคุณได้รถหรือเอาโอน
ทำไมเน็ตเหมือนพระอาจารย์ธีระมากเลยเน็ตเน็ตกี่บาทเนี่ย
ผมก็บอกอยู่ว่านะถ้าคุณจ่ายเอาจ่ายที่ผมเลยถ้าคุณไม่ได้รถคืนคุณมัน
เดี๋ยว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 เน็ตที่กากมากเลยอ่ะ
ก็ก็บอกอยู่ว่าถ้าจ่ายแล้วเนี่ยคุณไม่ได้รถเนี่ยคุณมันมันดำเนินคดีกับผมก็หาฉ้อโกงเลย ทำไมไม่เอาจ่ายล่ะ
เออ
ทำไมหายไปเลยล่ะ
ตอนนี้เขายังไม่จ่ายเหรอ
แล้ว ยัง
ตอนนี้เขายังไม่จ่าย
ถูกพอเขาได้รถไปเขาไปคืนไฟแนนซ์น่ะไอ้ที่คนค้ำถูกยึดบ้านน่ะมันก็จ่ายอีกหมื่นกว่าบาทก็ถอนอายัดแล้ว
เออ
ปกติเอาโดยทั่วไปเลยนะ
แล้วแล้วเขาขอดูรถทำไมไม่เอารูปรถ
คนที่
เขามีขอดูรถทำไมไม่เอารูปรถให้เขาดู
นี้ทำไมจะไม่ส่งให้คือทนายทนายแบงก์อ่ะ ส่งคุยกับคนค้ำประจำ ว่าตอนก่อนหน้านี้ให้ให้มาเอารถมาทำสัญญาแล้วก็เอารถไปให้คนค้ำมาทำสัญญาก็ไม่เอา แล้วปล่อยให้ล่วงเลยมาถึงขนาดนี้มันคือแค่ตั้งเยอะแยะเนี่ยที่บอกว่าไก่เกลี่ยนี่ไงอันนี้ไก่เกลี่ยแล้วแต่เขาจะใช้วิธีการมาเอารถไปโดยที่ไม่จ่ายเงิน
เออ
มันไม่ได้คุณเอาเงินเข้าไป คุณเอา
ไม่ถูกเนาะ
ใช่ติดหนี้ก็ต้องเอามาจ่ายเล่น
แต่ยืนยันว่าแต่ยืนยันว่าแต่ยืนยันว่าถ้ามาเอาเงินมาจ่ายสี่หมื่นเนี่ยอาดอกไม่คิดกันละเอาต้นคืนสี่หมื่นมารถไปเลยพร้อมเสมอ
รถรถอยู่ รู้เลยครับรับรองล้านเปอร์เซ็นต์
ทำไมเรื่อง
ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะล้าน
เรื่องที่ราที่หมาแห้งสี่สามสี่ห้าหมื่นเองทำไมให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตออกคงออกข่าวงงมาก
ค่าทนายก็ยังจ่ายไม่ครบ มันไม่ใช่หรอกคือคดีแล้วแล้วมาทำ
ค่านายค่านายใครอ่ะ
คือมาทำให้เสียหายไปร้องเรียนนู่นนี่นั่นพูดไม่ตรงเนี่ยเสียหายตอนแรกว่าจะเอาให้ทำสัญญาแล้วให้ให้เอาไปก่อนแล้วเอาไปคืนแล้วก็ให้เขาทยอยจ่ายตอนนี้ไม่เอาแล้วคือต้องจ่ายมาครบเลย จ่ายเขาให้ครบแล้วเอารถไป
รอ
อืม
โอ้สามสี่หมื่นมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ทำเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นวาระคงพาวาระประเทศไป
คือเวลาไปออกไปไปแถลงไปร้องห่มร้องไห้มันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหา คือก่อนหน้านี้ก็คุยมาโดยตลอดสามปีเนี่ยปกตินะสามปีคุณไม่จ่ายเขาเลยเนี่ยโดยทั่วไปมันจะมันจะอยู่ไหมรถน่ะนะ โดยทั่วไปมันจะอยู่ไหมมันจะขายได้ไหมเนี่ย
อืม
เอาโดยทั่วไปเราพูดตรงๆเลย
รอแต่ถ้าลองเอาไปขายมั่วลองลองเอาเขาไปขายมั่วดิเขาไม่ได้คืนรถดิลองดูดิ
เอาขาย คือคือถ้าขายเจ้าหนี้ก็
นะฮะ คือโดนข้อหายักยอกทรัพย์ดิ
เจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ขายเหมือนกันแต่เราพูดถึงโดยทั่วไปไอ้ธุรกิจแบบนี้รถอยู่ไหมอันนี้คือคือเคสเนี่ยของผมเคสเดียวเลยที่ว่าช่วยช่วยเหลือเคสนี้เพราะเขาไม่มีตังค์แต่พอทำแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า
โอ้ย พี่พี่ธรรมราชพี่ลงพี่พี่ลงไลฟ์ไปใหม่ก่อนไปพี่ลงไลฟ์ไปใหม่แล้วก็ขึ้นมาใหม่หน่อยแล้วก็ลงไปก่อนแล้วก็เข้าเน็ตดีๆแล้วก็ขึ้นมาใหม่ดีกว่ามันขาดของพี่อ่ะ
นะ
เดี๋ยวพักสักสองนาทีผมไปเยี่ยวแป๊บหนึ่งพี่ลงไลฟ์แล้วก็เซตเน็ตออกใหม่ๆแล้วก็ขึ้นมาใหม่ดีกว่ามันขาดตอนเนี้ย
เดี๋ยว
ได้ไหม
น่าน่าจะได้เวลาแล้วมั้งสองทุ่มครึ่ง ลงลงเลยดีกว่ามั้งเพราะว่ามันสองทุ่มครึ่งแล้ว
ฮะ เอ้าสองก็ลงไปเลยเหรอ
สองสองทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยว
หมดไปไหนต่ออ่ะ
อ๋อน่าจะได้เวลา เดี๋ยวจะจะ
เออเออเออ
ดูสำนวนของ นี่หน่อยน่าจะได้เวลาควรก็อะไรนะพอหอมปากหอมคอนะครับพอหอมปากหอมคอก็
เออของปากของคอ
ทางพี่บัวจันทร์บอกว่า
แล้วแล้วจะออกสื่อวันไหนจะจะเอาพระอาจารย์ออกมาวันไหนอ่ะ
พี่บัวจันทร์บอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว
ถ้าจะเอาพระอาจารย์ออกมาวันไหนแจ้งข่าวแจ้งข่าวผมหน่อยนะ
นะยังยังไม่ออกสื่อหรอกตอนนี้ยังยังไม่ออกหรอก
เหรอ
ยังไม่ออก
อืมวิจะออกตอนไหนอ่ะ ประชาชนก็รอ
ไอ้
จะออกหรือว่าจะให้ประชาชนไปจับศึกนะ
ตอนตอน อ๋อจับไม่ได้หรอกจับก็โดน
เอาจับก็โดนโดนโดนอะไรอ่ะเอาให้ชัดดิแหมไปวางแผนก่อการกันไว้หรือเปล่ามีธงมีทีมมีคุมมีการจ้างกันหรือเปล่า
จับจับก็โดน โดน โดน โดนดำเนินคดีอะลองดูสิ
เดี๋ยวแล้วแล้วถามคำถามหนึ่ง แล้วถามอีกคำถามหนึ่ง พระอาจารย์ธีระจะเข้าไปสู่เอ่อในกลุ่มเชื่อมจิตไหมอ่ะ พี่ธรรมราช
คือท่านก็ท่านก็ท่านก็เป็นพระท่านก็อยู่ของท่าน ท่านก็อยู่ของท่านไงไม่มี
อ่าไม่เกี่ยวกันนะไม่ไม่รวมกันใช่ไหมไม่ไปรวมกันใช่ไหม
คนคนละกลุ่มกัน
ไม่ไปรวมกันใช่ไหม
คือถ้ามันมีอะไรที่ ถึงเวลาที่จะต้องมารวมมันก็มีเหตุมีปัจจัยเดี๋ยวมันก็มันก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยเองนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้เป็นเรื่องอนาคต
ไม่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 รวมกันใช่ไหมไม่จับรวมใช่ไหม
คือมันเป็นเรื่องอนาคตค่อยว่ากันตรงนั้นน่ะ
ได้ยินไหมอ่ะ
เรายังไม่สามารถ
อ๋อโอเคอาจจะอาจอาจจะจับรวมไม่รวมนะว่ากันอนาคตเอาเอาโอเคขอบคุณมีอะไรก็ว่ากันพี่ขอบคุณมากโอเคทำ
ยังยังตอบไม่ได้
ทำงานให้ราบรื่นพี่
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอเคมีอะไรว่ากัน